เวอร์ชัน 3.0 pro นะครับ ก็จะมีปุ่มนี้นะครับ ค้นหานะครับ คือค้นหากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็คลิกเข้าตรงนี้เลยนะครับ หลังจากเปิดมานะครับ โปรแกรมก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมลองมาค้นหากันเลยนะครับ เช่นนะครับ ผมจะค้นหาขายมือถือนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กเลยนะครับ เราจะค้นหากลุ่มก็ติ๊กที่กลุ่มนะครับ แล้วก็คลิกที่ค้นหานะครับ โปรแกรมนะครับก็จะค้นหากลุ่มนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราครับขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้ครับคือผมส่งคำขอไปแล้วนะครับ เราก็เลื่อนดูครับ ว่ากลุ่มไหนยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็คลิกที่เข้าร่วมนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มในคนเยอะๆเราก็จะเลือกเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็คลิกที่เข้าร่วมได้เลยนะครับ หรือเราจะค้นหาเพจก็ได้นะครับ ก็คลิกที่เพจเลยนะครับ โปรแกรมก็จะค้นหาให้เรานะครับ นี่นะครับ จะค้นหาเพจกลุ่มเป้าหมายของเราให้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูได้นะครับ จะค้นหาอะไรก็ได้นะครับ เราขายอะไรเราก็ค้นหากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ พิมพ์เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกนะครับ เช่นผมจะหาลงโฆษณาฟรีนะครับ แล้วก็คลิกที่ค้นหานะครับ โปรแกรมนะครับก็จะค้นหาเพจของเราให้นะครับ ถ้าเราอยากค้นหากลุ่มนะครับ เราก็คลิกที่กลุ่มนะครับ ก็คลิกที่ค้นหา แล้วเราก็รอครับจนกว่าตรงนี้จะโหลดเสร็จนะครับ กลุ่มไหนที่เรายังไม่ลง ก็จะเขียนว่าเข้าร่วมนะครับ เราก็คลิกที่เข้าร่วมเลยนะครับ ส่วนข้างบนนะครับก็จะมีปุ่มหน้าแรกนะครับ แล้วก็เพจ แล้วก็กลุ่มนะครับ เพื่อนแนะนำเชิญเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาลองปุ่มนี้ก่อนนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ คนที่เล่น Facebook ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่ค่อยเคยเห็นหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราจะสามารถเพิ่มเพื่อนทางลัดได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มเพื่อนโดยตรงเลย เราก็จะเพิ่มได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเรามาใช้ลิงก์หน้านี้นะครับ เราก็สามารถใช้อีเมลของเขานะครับ เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ เช่นผมมี100กว่าเมลนะครับ จะใส่เป็นพันก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ แล้วก็วางอีเมลลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่เชิญเพื่อนของคุณนะครับ หรือจะใส่ข้อความก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ โปรแกรมตรงนี้ก็จะมีปุ่มลิงก์นี้ให้นะครับ ส่วนมากเราจะหาไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่าปุ่มลิงก์นี้มันจะดูลึกมากนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพื่อนแนะนำนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้นะครับ รายชื่อเพื่อนที่ Facebook แนะนำมาก็จะโชว์ขึ้นนะครับ เราก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เราจะเพิ่มสักวันละ 20-50 ก็พอนะครับ เราจะไม่เพิ่มเยอะ ถ้าเพิ่มเยอะก็อาจจะเสี่ยงนะครับ Facebook ของเราอาจจะเสี่ยง แต่ถ้าใช้เชิญเพื่อนแบบนี้นะครับ ใส่ได้เป็นพันนะครับ เพื่อนเราก็จะเข้ามา ก็จะแอดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเรานะครับ จะโชว์กลุ่มของเราทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มผมนะครับ เลื่อนลงข้างล่างก็จะเป็นกลุ่มทั้งหมดที่เรามีนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มแฟนเพจของเรานะครับ ถ้ามี 20 กว่าเพจก็มันก็จะโชว์ขึ้นเลยนะครับ นะครับของผมมี 2 กลุ่ม หน้าแรกก็จะเป็นหน้าแรก Facebook นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับก็จะมีเฉพาะเวอร์ชัน 3.0 Pro นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1 กับ 2 ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้จะมีเฉพาะเวอร์ชัน 3.0 Pro นะครับ เราอยากค้นหากลุ่มเป้าหมายของเรา เราอยากเพิ่มยอดขายแล้วก็ค้นหาเข้าไปเลยนะครับ อยากค้นหากลุ่มไหนก็ค้นหาเข้าได้เลยนะครับตรงนี้